โอกาสครับผมสำหรับปัจจัยที่ใช้ในการคารวะหลวงพ่อตุ๊ สุจิตฺโตวัดอรัญวิเวกในวันนี้นะครับ เป็นปัจจัยจาก หลวงพ่อตู่ธรรมวโรและคณะศิษย์วัดอาจาโรรังสีอยู่ที่ 5,000 บาท และคณะศรัทธาญาติโยมอีก 10,038 บาท รวมปัจจัยทั้งหมดอยู่ที่ 15,038 บาทครับผม
ครับ โอกาสอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ใครมีเครื่องคารวะถือไว้ เทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมาตุโนพันเต เท เรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมาตุโนพันเต เท เรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมาตุโนพันเต นี่อันนี้เป็นเช็คนะผมทั้งหมด 15,000 บาท 15,038 บาทนี่ถวายหลวงพ่อตุ๊ตามอัธยาศัยนะครับผม นี่เป็นเช็คในตัวนั้นเป็นเงินสดนะครับผม
เพิ่นเมตตาผมมากเลย ผู้หญิงไม่ได้ขึ้นมาส่งปลาปากผู้ชายมา ผมไปกราบเพิ่นก่อนเพิ่นมรณะแค่7 วันเอง ปีนึงเพิ่นไปเป็นร้อยวัดมั้ง อ้าวหมอกราบลงเด้อ
อาหังขมามิตุมเหหิติเมขมิตบัง
ขมามะภันเต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยตปุเปปมัตต มะปะภาเสภุสติโสมังโลกังปะภาเสเทวมุตโตภา เสเทวมุตโตวะจันติมายัสสะปะปังกตังกัมมังกุศลินะเมหิยติโสมังโลกังปะภาเสเทวมุตโตวะจันติมา อภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุภันเต
อันนี้เพียงเป็นให้กำลังใจกันซื่อๆอื่นได้จากตัวของท่าน ไม่ได้ไปค้นคว้าที่ท่านนั่งท่านนอนตรงไหนเลยค้นคว้าที่ตัวของท่านนี่แหละ สังเกตท่านแสดงว่าอริยสัจธรรมทั้งหลาย มันเกิดที่หัวใจของท่านและกายของท่านท่านเห็น ท่านรู้ตรงนั้นตัวไหนเป็นทุกข์โยมไปถามหาดิ ตัวไหนเป็นสุขโยมก็ไปตามหาดิไม่มี ถ้าไม่ถามที่ตัวของเราเนี่ย คำว่าอนิจจังทุกขังมันอยู่ตรงไหน โยมไปหาได้ที่อื่นที่อื่นเขาไปถามไม่ดินก็ไม่รู้จักถามคนก็เป็นเขาก็รู้แต่เขาแต่เรา การสัมผัสความรู้สึกมันไม่รู้กับเขานี่ ท่านพูดง่ายๆเราเจ็บเรารู้เอง เรียกว่าเวทนาเกิดทั้งกายเราใครไปรู้ใจของเราเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บน้อยเรารู้เอง นี่แหละท่านสอนหัวข้อของธรรมใส่เรานี่แหละ แต่โดยมากเราไม่ได้สนใจ ท่านว่าตัวเราเป็นศีลอะไรก็สังวรไว้ดิ ตัวสังวรเป็นศีลเนี่ย ถ้าไม่มีสังวรเนี่ยไปพูดถึงเลยความสังวรไม่มี จะนั่งเราวงหลับตาขนาดไหนก็พุทโธธัมโมสังโฆก็ตามเถอะ มันมีตัวรองรับ เพราะศีลนี่ทำให้เกิดสมาธิ เพราะศีลทำให้ความสงบก็แหละความสังวรนั่นแหละตัวเป็นองค์ที่สำคัญที่สุด ในหลักของการภาวนาการรักษาทุกอย่างในกายของเราเนี่ย เพราะเราไม่มีหมดทุกอย่าง อาตมาถามได้เลยโยมเนี่ย รู้จักความหิวไหมโยมก็ตอบว่ารู้จักรู้จักความดีไหมรู้จักรู้จักความสู้ไหมรู้จัก รู้จักท่านรู้จักความแก่ไหมรู้จัก รู้จักความเจ็บไหมรู้จัก คนตายน้องรู้จักไหมรู้จัก ถามโยมรู้หมด แต่โยมไม่ได้เอาเข้ามาดู ไม่พิจารณา ท่านเดียวพระนักบวชในพุทธศาสนาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลถึงปัจจุบันเนี่ย ทำไมท่านจึงสอน พระที่ไปบวชใหม่เกสาโลมานาคานันตาตโจอันสิ่งเหล่านี้เป็นของที่ไม่เที่ยง เป็นของที่ไม่เที่ยงเราก็รู้อยู่ ไม่ยอมไม่รู้หัวงอกรู้ก็รู้จักหัวดำรู้ก็รู้จักหนังเหี่ยวหนังย้อยรู้ก็รู้จัก ตาฝ้าหูหนวกนี่รู้จัก ฟันร่วงฟันร่วงมันรู้จักหมด แต่เราไม่ได้ดูไม่ได้พิจารณา เมื่อเราไม่ดูพิจารณาจะไปเข้าใจในหลักธรรมของพุทธศาสนาได้ยังไง ศาสนาไม่ได้สอนที่อื่นสอนตัวของเราอะไรทำให้เราเป็นทุกข์ล่ะ โยมไหมเข้าใจมาอะไรทำเราเป็นทุกข์ ข้าวของอยู่ข้างนอกกายเรามันไม่ได้เป็นทุกข์นะเราเป็นทุกข์เพราะมันเราต้องไปแสวงหามัน ไม่ใช่มันแสวงหาเรา ฟังนะแต่ฟังธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยอาตมา ไปอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตะลวงแต่โดยมากท่านจะแสดงธรรม กับพระประมาณ 2-3 รูปไปหาท่านท่านจะเอาหัวข้อมาให้ฟัง ท่านไม่ได้แสดงให้ทั่วไป ท่านเจาะจงลงไปที่ตัวเรา เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาให้โกณฑัญญะฟังนะ ท่านถามว่าโกณฑัญญะเธอรู้จักแล้วเนาะรู้อะไรอ่ะ รู้ทุกข์ทุกข์อยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวใจ เธอวางอะไรวางแล้วพระเจ้าค่ะ วางแล้วสบายไหมสบาย เป็นทุกข์ไหมไม่เป็นทุกข์เพราะใจเราไม่ยึดติด ที่เราไปติดมันเนี่ยมันไม่ได้ติดเราแต่เราติดมันมันเลยกลายเป็นทุกข์เหมือนอย่างโยมแบกไม้นี่แหละ แต่ไม้อยู่บนบ่าโยมเขาถามมาโยมหนักไหมหนัก ถ้าไม่ให้อยากหนักทำไงก็โยนไม้ทิ้งออกจากบ่าซะ เมื่อโยนออกไปก็ถามว่า หนักไหมไม่หนัก ผมบอกมีสบายไหมสบายใจของเราก็เช่นเดียวกัน ท่านสอนลงที่หัวใจไม่ได้สอนที่อื่นแล้วให้พิจารณากายเพราะของที่มันเกิดอยู่กับเราที่อาศัยมันอยู่นี่มันเป็นธรรมที่ให้เราพิจารณาตามเหตุตามมูลและปัจจัยตั้งแต่ปฏิสนธิ ตั้งแต่เป็นพูดง่ายๆตั้งแต่เป็นเชื้อเลยพูดง่ายๆท่านจะวายตั้งแต่เป็นสเปิร์มตัวเชื้อตัวให้ก่อ ให้เกิดมาเป็นคนทำไมจะเป็นคนอ่ะ ถ้าแบบน้ำเชื่อที่เฉยทำไมไม่มีตัวอะไรตรงนั้น เขาเรียกว่าตัวสเปิร์มทำให้เป็นตัวคนขึ้นมาเนี่ยผสมกันอยู่นั้นเลือด ทำไมไม่เป็นแผ่นดินได้ ทำไมเป็นเนื้อเป็นหนังได้ ท่านอธิบายแล้วข้อละเอียดละเอียดแต่ละอย่างเรามาจำมาพิจารณาเหตุและผล มันไม่มีตัวตนเลยตัวตนมันเกิดที่หลังที่เราไปสมมติว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันก่อ ขึ้นมาเนี่ย เราไปติดมัน มันไม่ได้ติดเราแต่เอาถือว่ามันเป็นเราซะมันกลายเป็นทุกข์ ความทุกข์จริงๆนั่น มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เพราะเรา ใจของเราเนี่ยมันรู้ แล้วพอรู้ปั๊บเขายึดพอเขาการเกิดขึ้นเราไปยึดเขามาก็มายึดเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นตนของเราก็เลยถือเป็นว่าเป็นของเราเสีย นี่ อาตมานะว่า โยมสมทานศีลนี่โยมเอาศีลไว้ตรงไหน โยมก็รู้จักว่าศีลคืออะไร ปานาอยู่ในห้วยในคลองหนองคนนี้มันไม่ได้ทำผิดอะไร แต่คนสมทานศีลนั้นมันผิด ปลาไม่เคยฆ่าใคร นะคนไปฆ่ามัน ปลาไม่ผิดแต่ว่าคนที่ฆ่ามันผิด ท่านบอกนี่แหละตัวสำคัญคนไม่เข้าใจศีลว่าศีลเนี่ยไปรักษาในกระดาษหนังสือกระดาษเป็นสิ่งบอกหัวข้อ ไปสมาทานเนี่ยแต่เราไม่ปฏิบัติมันจะเป็นศีลได้ยังไง กายของเราเนี่ยสังวรไว้ไหม จะเป็นศีลก็ต้องสังวรอทินนากาเมมุสาเนี่ย ล้วนแต่เราเป็นผู้ประพฤติผิดทั้งนั้นถ้าเราไม่พิจารณา ถึงสุรา เราคิดดูตีไอ้ของคนอื่นเขาเมียคนอื่นเขาลูกคนอื่นเขา ของของเขาเนี่ยอยากได้ของเขาเนี่ย คิดดูโยมคิดดูติ ของเขาอยู่ของเขาต่างหากแต่เราอยากได้เราไปขโมยเขา ก็ตัวผิดก็อยู่ที่เราเขาถ้ามีกฎหมายมันรองรับไปจับเขาคุกเขาตารางไปโทษ เหตุมัน ถ้าโยมแปลความหมายตัวนี้เข้าใจนะเรียน เข้าใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศในฟังในแสดงธรรมอย่าไปว่าศีลอยู่ที่อื่น ศีลอยู่ที่ตัวเรา เราสองตัวในร่างกายของเราเนี่ยนะเป็นศีล ถ้าใจไม่ศีลถ้าใจไม่เป็นศีลกายก็ไม่เป็นศีล เพราะความอยากสองอย่างนี้มันปะทะกันผสมกันเข้าไปแล้วมันจะเกิด ความต้องการ กายกับ กายกับจิต ความอยากของจิต ความอยากของกายถ้ามันอยู่คนละอย่าง มันจะไม่เป็นไรแต่สองตัวเนี่ยมารวมกัน เมื่อนั้นแหละ มีอาการ ความรู้อย่างเดียวไม่มีความหมายไม่มีเครื่องมือหรอกมีแต่รู้มีเครื่องมือไม่มีจะทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าความรู้มีเครื่องมือจะมีแล้วก็ต้องทำได้ต้องแปลสภาพไม่ได้เหมือนอย่างต้นไม้เขาตัดลงเนี่ยเขาจะแปล เป็นแป้นบ้างเป็นไม่ตรงบ้าง กายของเราเหมือนกัน พระพุทธศาสนาสอนให้รักษาตัว รักษาตัวก็คือรักษาใจรักษาใจคือรักษาตัวสังวรใจก็คือสังวรตัวอาการทั้งหมดมันอยู่ที่กายอินทรีย์ทั้งหมดอยู่ที่กาย หูตาจมูกลิ้น ความพอใจไม่พอใจมันอยู่ที่ใจ ถ้าไม่พอใจก็ ถ้าหูมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกความพอใจของใจหน่อย ถ้าไม่มีกายมันก็ไม่มีสิ่งที่ให้รู้ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนลงตรงนี้แหละ โยมพิจารณาให้ดีนะไม่ใช่อาตมาแกล้งพูดนะเพราะว่าอาตมาอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์20 กว่าองค์นะที่ไปศึกษามา จะเป็นหลวงปู่ชอบก็ดีหลวงปู่ลุยก็ดีหลวงปู่อ่อนก็ดี หลวง แต่ไม่ได้ฟังแต่หลวงปู่ บัวพาแต่หลวงปู่บัวพาเป็นอัมพฤกษ์ หลวงปู่เหรียญเนี่ยเขาพูด ในหลักการผู้เฒ่าเวลาไปนั่งฟังผู้เฒ่าต่อหน้าผู้เฒ่า2 ต่อ 2จะอธิบายฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เราเทศทุกวันเราเทศทั่วไป ไม่ใช่ว่าเทศ เจาะจง ให้เข้าใจ เทศเจาะจงท่านอธิบายหมดแต่ว่าการ ที่เราจะได้ฟังธรรมะจริงๆจากหัวใจของท่านในข้อวัดปฏิบัติของท่านจริงๆนั่น2 ต่อ 2การปฏิบัติของท่านพื้นฐานของท่านก็แรกเราจะพูดในฟังหมดจิตมันรวมเป็นยังไงมันจะเลยไปทำให้จิตรวม ท่านก็บอกครูบา ท่านสังวรศีลให้ได้ก็แล้วกัน เรื่องสมถะไม่มีปัญหา ถ้าสังวรศีลไม่ได้สมถะไม่มี โยมเชื่ออาตมาไหม นี่สมถะมันเกิดได้เพราะความสังวร ฟังว่าแต่พ่อแม่ครูบาตั้งใจคำว่าตั้งใจเนี่ย ห้ามคิดและตั้ง ห้ามคิดห้ามปรุงแต่งตั้งใจความว่าตั้งใจก็คือตัวสังวรนั่นเอง สังวรไม่ให้อาการมันเกิด ไม่ให้อาการมันมี ให้อยู่ ด้วยปกติ ถ้าอยู่ปกติแล้วเราทำสมาธิมันจะเกิดง่าย ถ้าเราความฟุ้งซ่านล่ะ คิดปรุงแต่งทั้งนั้นทั้งนี้ล่ะ ไม่ได้ตั้งใจแล้ว ไม่ได้ตั้งใจแล้ว เมื่อไม่ตั้งใจเราจะให้มันเกิดสมาธิได้ยังไง เมื่อสมาธิไม่เกิดปัญญาก็ไม่มีเพราะความสงบมันเกิดจากศีล สมาธิเกิดและปัญญา ความสงบนี่ตัวปัญญา ที่เรานั่งไปอาการที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับในตัวของเราจะอยู่กับที่เลยการพิจารณามันดับแต่ไม่ต้องพิจารณาอาการมันรู้อยู่ตลอดเพราะท่านบอกว่า เรานั่งไปกี่ชั่วโมง เมื่อมันวางไว้แล้วกี่ชั่วโมงที่มันยังไม่วางไว้กี่ชั่วโมง ท่านสอนนะแล้วออกจากสมาธิมาออกมาแล้วอนุโลมเข้ามาอนุโลมเข้าใจไหม เราย้อนไปตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มที่เรานั่งนะฟังให้เข้าใจนะ ตอนนี้ใครอยากจะเป็นสมาธิต้องให้เข้าใจตรงนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นในเรียกว่าอนุโลม เราต้อง จับจุดของเราที่เราเริ่มต้นเรานั่งลมหายใจเข้าออกเรามีอาการแบบไหนบ้าง มีความคิดอะไรบ้าง จนเดี๋ยวเราวางไปจากหลังจากเราวางมันจะมีอาการอะไร กับที่เรายังยึดอยู่ นั่นแหละตอนนั้นแหละเอามาพิจารณาเป็นธรรมการดับการเกิดความคิด การเวทนาของสังขาร ความร้อนความหนาวสะบัดร้อนสะบัดหนาวอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยอาการก็มาแสดงขึ้นกับใจเราหรือใจเรารู้จัก พอมันวางปั๊บความเยือกเย็นของจิต มันเยือกเย็นจริงๆยังไม่ทันสงบถ้าวางจากความไม่เย็นความสงบที่เกิดขึ้นเข้าไปสู่สมถะพื้นฐาน ตั้งแต่อนิกะ อุปจาระอัปปนาอัปปนานี่มันหลงมันวางหมด ไม่ใช่ว่ารู้อยู่ ท่านวางหมดแต่ไม่รู้ แต่ว่าความรู้มันสึกความรู้สึกในหัวใจมันมีอยู่ตลอดเวลามันไม่ได้ทิ้งแต่เรา เมื่อมันออกแล้วมันจะทวนกระแสคืนตัวรู้จะตามมันมาด้วยลมหายใจ อาตมาอธิบายให้ฟังนะเพราะว่าอาตมาได้รับ ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแล้วก็ทำแบบท่าน รู้สึกว่ามันบางมันก็ไม่ได้ทั่วไปนะมันไม่ได้ทุกวันบางวันมันก็ได้บางวันมันไม่ได้ ถ้าวันไหนมีความสงบแล้วอารมณ์ดีวันไหนอารมณ์ ความสงบไม่ค่อยมีมันจะมีจิตใจหงุดหงิด เพราะว่าความคิดมันจะมาสร้างสรรค์ในเรื่องทางโลก ความอยากเพราะว่าเราอยู่ในสังคมโลกความอยาก ความอยากก็คือเราเห็นนี่แหละมันยิ่งอยาก ความต้องการก็เราเห็นนี่แหละมันจึงเกิดความอยาก แต่เราพยายาม ผลักดันมันออก เรารู้มันเกิดเพียงแต่รู้เท่านั้นเห็นก็เพียงแต่เห็น ท่านสอนและแนะแนวให้เราปฏิบัติ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ศีลเราจะไม่มีสมาธิเราจะไปเกิด ไม่ต้องไปพูดถึงนะคำว่ามรรคผลพระนิพพานแค่ทำให้เราสบายใจ ให้จิตเราใจสบายใจให้ตัวเราสบายใจนี่ ทำได้แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนั้นค่อยว่ากันทีหลัง แต่ยังก็นี้ไม่ได้ไม่ต้องไปพูดมรรค ไม่ต้องไปพูดถึงผลไม่ต้องไปพูดถึงปัสสดงทุดาต่ออะไร เอาแค่มันสบายวันวันหนึ่งทำให้สบายจิตระวังอะไรได้บ้างความคิดเราเกิดระวังเราได้ขนาดไหนบ้าง โยมจะรู้จักว่า เราไม่มีอะไรเลยบางทีเราอยู่อย่างปกติแล้วไม่คิดไม่พุ่งซ่านอะไรเลยความสุขกับที่เรามีความคิดอยู่มีความกดดันอยู่ ร่างกายเราก็ผิดปกติแล้วมันสมองก็จะ ไม่นั่นแหละกดความวุ่นวายแล้วเกิดมันสมองขึ้นมาเกิดปวด ความกดดันจากพวกนี้มันไปดันกับจิตเมื่อแยกกันไม่ได้ แต่แยกจิตออกระวังความรู้เห็นต่างๆแล้วเราไม่ยึดติดเพียงก็รู้เกิดรู้ดับของมันก็ปล่อยวางไม่ธรรมดา ไม่ต้องไปตามมันโดยมากวันเราจะเป็นแบบ เขาจูงไปไหนก็ไปนะ แบบที่ควายเขาสนเขาแล้วเชือกผูกดึงไปเวทนามันชอบดึงไปแบบนั้น โดยมากมันก็เลยไม่ได้ความสงบเห็นเขาไปกับเขาอะไรก็ไปเขาเลยหลงตัวไปอันนี้แหละพูดได้ฟัง เพราะว่ามีโอกาสน้อย ที่ได้มา ใกล้กันและนานๆที อย่างอาจารย์ ตุ๊กท่านก็อาจารย์ตู่ท่านก็อยู่กับหลวงปู่มานาน แต่สมัยไหนมารู้เนาะ ตั้งแต่สองเท่าไหร่นะ ปีสองเท่าไหร่อยู่กับหลวงปู่28นานเห็นแต่ท่านพยายามแล้วก็หลวงปู่ตลอด <laughs> ไปเลยให้หลวงปู่ไปวัดหาไปหาหลวงปู่คำดีกับเห็นถ้าท่านไปก็หาหลวงพ่อจีตอนนี้เนี่ยท่านไปกับหลวงปู่ ที่หลวงปู่มรณภาพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไปหลายคนนะหลังจากเผาศพกลับมาจาก เผาศพหลวงปู่เสร็จก็ ตีสอง มาจากวัดเมืองเป้ง มาถึงวัดหลวงพ่อศรีทนไปเมืองอุดรก็ ตอนเช้าไปสันจังหารอยู่บ้านอโก กลับมาถึงบ้านน้องมอซอ ความดันขึ้นเข้าโรงพยาบาลตายจ่อย <laughs> คนตายเยอะเนาะเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ตายหลวงปู่ตามเยอะเนาะ นั่นห้าองค์คุณหมอ อะไร หลวงปู่ล่า หลวงปู่ซอกหลวงปู่ล่า หลวงปู่ล่าก่อน ที่ทน ไล่กันมาเลย หลวงปู่ล่า นั่นแหละตั้งว่าหลวงปู่ไปก็เอาพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากไปหมดแต่ไปหาหลวงปู่ล่าเนี่ยขึ้นไปไม่ได้นะแต่ก่อนท่านอยู่หน้าถ้ำ ไปพักไปนมัสการท่านวิเวกไปออกจากหลวงปู่ลือไปแล้วไปกราบหลวงปู่ ท่านไปขึ้นพักมานี่ฟังเทศน์ซะก่อน <laughs> จนชอบเทศน์หลวงปู่ล่า มานี่มาฟังเทศน์มาเทศน์ครูบามาฟังเทศน์มาเทศน์นั่งเขาเทศน์ให้ฟังเรื่องนั้น ผมไม่ได้จำนะ นั่นแหละ การปฏิบัติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หมดไปหมดไปเราจะได้ฟังสิ่งดีๆถ้าอยากฟังสิ่งดีๆนะที่ครูบา เราอยากฟังสิ่งดีๆกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องไปสอง ตอนที่ท่านเดินจงกรมออกเข้าไปนวดแข้งนวดขา ถามท่านท่านจะอธิบายฟัง15 ท่านอายุยืนนะหลวงปู่นะ พระได้ยินหลวงปู่ ลือกับหลวงปู่ชอบเนี่ย มาจะมาอยู่อาศัยอยู่ด้วยสังคมเลยถึงไล่เลยแต่ว่าไล่แล้วก็ว่าอยู่